สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว ISUZU DMAX นะคะ Cab สี่ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ หนึ่งจุดเก้า LDA ใครที่กำลังหานะ LDA นะ แนะนำคันนี้เลยนะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะอ่ามาดูภายในกันดีกว่า ภายในเอี่ยมมากลูกค้า คันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน และพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะคะ ส่วนเลขไมล์วิ่งน้อยนะคะ วิ่งมาแค่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้า อ่า คันนี้นะคะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ตรงนี้นะ สามารถต่อบลูทูธได้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ด้านนี้เป็นแอร์และเป็นเกียร์กระปุกนะคะ หรือว่าเป็นเกียร์ manual นั่นเอง อ่า ภายในเบาะเป็นเบาะผ้านะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยการใช้งานใด ๆ เลยทั้งสิ้น บอกเลยว่า เอี่ยมมาก ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน อ่า ลูกค้าสวยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขน ปึ๊บ วางลงมา ด้านนี้ ด้านหลัง ตรงนี้นะคะ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งช่องนะคะ ด้านหลังนี้นะ อ่ะ ไปดูข้างหลัง ตรงช่วงล่าง อ่ะ มาทางด้านหลังนะคะ คันนี้จะมีกล้องมองหลังหนึ่งตัวนะคะ ก็มีหนึ่งตัวนั่นแหละ <laughs> อ่ะช่วงล่างก็เดิมๆเลย คันนี้มีล้ออะไหล่นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปเนาะ รถบ้านสหยานยนต์นะคะ รับประกันรถทุกคันเลย ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็ร้านเรานะ อยู่ติดกับถนนใหญ่ อ่า อยู่เลยแยกแครายมานิดเดียวอยู่ทางซ้ายมือนะคะ หรือว่าท่านใดสะดวกมารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางกระสอสีม่วงนะ ทางออกประตูที่หนึ่งเดินมาห้าเก้าถึงเต็นท์เลยนะคะโปรโมชั่นนะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็จัดได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดี ผ่อนดีผ่อนตรงเกินปี มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ถ้าเป็นกระบะนะมาที่เครื่องยนต์กันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย นะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เครื่องยนต์นิ่งยังดีอยู่เลยนะลูกค้า แต้มสีมีทุกจุดนะคะ รับประกันเลย อย่างที่แจ้งไปไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเลขไมล์แท้ด้วย วารันตีศูนย์เหลือนะคะ มาที่ราคากันดีกว่า ราคาคันนี้โอ้โหลูกค้าบอกเลยถูกมากนะคะ เป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะคะ เป็นตัว LDA นะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้า ถ้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ